ทุกคนนี่เราอยู่ที่ปันนาราโฮเทลนี่เรา search หาเจอลุงแปะข้าวมันไก่เนี่ยอยู่ตรงนี้เลยเขาบอกหกสิบเมตรประมาณนี้ทุกคนแล้วก็พระปรางสามยอดไปทางนี้นะเห็นไหมนั่งรถสองแถวไปได้พระที่นั่งไกรสอนศรีหาราชจากที่นี่ก็ไปประมาณไม่ไกลมากทุกคนเขาพระตำหนักเย็นนะฮะที่สมเด็จพระนารายณ์สมัยก่อนสร้างเอาไว้พักผ่อนอิริยาบถไม่ไกลฮะอยู่แถวทะเลชุบศรน่าสนใจมากพิพิธภัณฑ์ทหารรบพิเศษที่นี่เมืองทหารนะฮะทุกคน นะฮะนั่งรถไฟมาได้แล้วก็เออไปไปลุงแปะเนาะข้าวมันไก่เนี่ยทุกคนเดี๋ยวเราอาจจะลงไปอีกแป๊บหนึ่ง สวยมากโรงแรมเลิศมากปันนาราเลิศฮะบอกแล้วไงช่องของเราถ้าไม่ดีเราจะไม่ไปนะฮันบางคนสงสัยว่าทำไมไม่ไปร้านนั้นร้านนี้ปันนาราอยู่ใกล้กับร้านนั้นบางทีเราติดต่อไปแล้วแต่เขาบอกว่าโอ้เขาไม่สะดวกเขาไม่พร้อมประมาณนี้แล้วก็บางทีก็แบบโอ้กฎกติกาเยอะฮะของเราบอกว่าไม่ได้รับซองนะจ๊ะไปให้ฟรีเขาก็ยังจะแบบไม่สนใจคือบางทีถึงบอกว่าคนเรามุมมองต้องฉลาดนะทุกคนว่าการประชาสัมพันธ์บอกต่อเนี่ยการไม่ให้เราไปที่บางทีมันเสียความรู้สึกเราก็จะไม่บอกต่อทันทีนะอ่ะอันนี้เป็นธรรมดาแต่ถ้าร้านไหนให้เราไปแล้วก็อร่อยแซ่บทำเลทองดียิ่งบริการดีคุยดีให้เกียรติกับช่องเล็กๆของเราเรายิ่งภูมิใจแล้วก็บอกต่อกันอยู่นั่นแหละบางทีบางคลิปเอามาลงใหม่ด้วยซ้ำอย่างปันนาราเนี่ยบอกได้เลยว่าน่ารักมากประทับใจ ตอนโทรมาถามว่าอยู่ตรงไหนทำเลเป็นยังไงใกล้อะไรบ้างนะฮะพนักงานเจ้าหน้าที่น้องๆให้ความร่วมมือสุดยอดนี่คือใจบริการที่เราต้องบอกต่อเพราะโรงแรมมีเยอะทุกคนเดี๋ยวนี้ต้องแข่งขันกันในเรื่องของความจริงใจกับลูกค้าแล้วก็การบริการเนาะถือว่าสิ่งนี้ต้องบอกต่อประชาสัมพันธ์เราไม่ต้องไปจ้างใครเป็นทำโฆษณาเลยเพียงแต่เราเขาเรียกว่าอะไรนะให้ให้ให้เกียรตินะฮะถึงแม้ช่องเล็กๆเนี่ยบางทีเนี่ยอีกหน่อยก็เติบโตอย่างช่องเนี้ยทำมีโฆษณาเข้าเป็นร้อยร้อยตัวนะสองช่องกับอีกช่องหนึ่งช่องนู้นอร่อยดีไปหมดแต่ช่องนี้คือช่อง Maideejing krumaipaiyiabดูข้างล่างที่บรรยากาศดีมากทุกคน เดี๋ยวต้องแดดเย็นๆกว่านี้ฮะจะลงมาถ่ายให้ทุกคนได้รู้ว่าปันนารามีเนี่ยฮะขึ้นได้ทางประหยัดไฟก็ขึ้นบันไดได้ทุกคนน่ารักมากอยากให้ทุกคนได้มาลพบุรีเมืองดินสอพองแผ่นดินทองสมเด็จพระนารายณ์มาเที่ยวได้ทั้งปีนั่งรถไฟมานะฮะแค่ชั่วโมงกว่าไหมชั่วโมงสองชั่วโมงไม่เกินทุกคน แล้วที่นี่เขาจะมีงานนมัสการสักการะเขาพระงามเขาวงพระจันทร์อะไรเงี้ยทุกคนมาได้นะฮะแต่ทุกคนเคยเคยเคยได้ยินว่าเมืองดินสอพองอยู่ตรงไหนกันแน่ของลพบุรีอยู่ก็ไม่ไกลจากนี้ทะเลชุบศรนะฮะก็จะเป็นอีกเมืองอีกอีกประมาณกิโลสองกิโลนั่งสองแถวนะมีรถสองแถวผ่านเพราะที่พูดเพราะรู้เพราะว่าเคยไปมาแต่นานแล้วนะฮะทุกคนนานแล้วแล้วก็มีวัดถนนแถวๆนั้นก็มีเขาเรียกว่าร้านรวงอร่อยอร่อยหลายมีข้าวมันไก่อยู่ร้านหนึ่งนะรู้สึกเคยไปกินแบบอร่อยมากเป็นร้านติดติดติดถนนเลยแต่เดี๋ยวเราจะไปร้านลุงแปะค่ะข้าวมันไก่ลุงแปะเลื่องลือมากเขาบอกอร่อยมีขาหมูขาหมูขาหมูกรอบหมูแดงทุกคนนี่ฮะบรรยากาศมองจากโรงแรมเดี๋ยวเราโพสต์คลิปนี้ก่อนทุกคนแล้วเรามีเวลาอีกคืนหนึ่งนะฮะทุกคนจะจะต้อง ถ่ายบอกให้โลกรู้ว่าโรงแรมอยู่ตรงจุดนี้สะดวกยังไงด้วย แล้วก็ร้านค้าที่ควรไปเราจะอยู่ในในฮะคลิปนี้แน่นอน ทุกคนเมื่อวานก็ไปกินเอ่อพวกแนวกะเพราหมูกรอบนะฮะร้านแบบไก่ ตะไคร้อย่างเงี้ยฮะเมนูรสจัดจ้านอร่อยมาก ชื่อร้านอะไรนะเดี๋ยวก่อนนึกก่อนยายบุญชูสายสองทุกคนใครมาลพบุรีนี้ต้องห้ามพลาดค่ะแต่เดี๋ยวเราจะไปร้านข้าวมันไก่ลุงแป๊ะทุกคนนะครับจะไปแซบกันเราไปพิสูจน์กันเดี๋ยวจะมาบอกนะ ว่าอร่อยสมคำล่ำลือไหมแล้วก็เอ่อต้องไปให้ได้ค่ะพลาดไม่ได้เป็นเป็นอีกหนึ่งร้านหนึ่งสิ่งที่ต้องห้ามพลาดเวลามาลพบุรีนอกเหนือจากปันนาราโรงแรมแห่งนี้แล้วเนี่ยยังมีที่กินรอบๆนี่สายสองจะอยู่ข้างหลังเส้นนี้เลยทุกคน โอเคเนาะ อ่าทุกคนพระนารายณ์ราชนิเวศอยู่ท่าหินที่เดียวกันเลยกับโรงแรมไม่น่าจะไกลเนาะ น่าไปมากเลยทุกคนอุ้ยสวยดูสิ อุ้ย ถ้ามีเวลาเราต้องไปเนาะแต่เวลาน้อยสิงวดนี้ อืม อยู่ที่นี่ใกล้ๆกันเลยประมาณกิโลกว่าเองทุกคน เนี่ยค่ะ อืมสวย อ้าวทุกคน พระนารายณ์ราชนิเวศก็อยู่ตรงแถวหลังวัดพระศรีรัตนมหาธาตุหรอ อันเดียวกันหรอเอ๊ะเราสับสนทุกคนถ้าอันเดียวกันก็แสดงว่าอยู่ในเมืองอะสิก็ไม่ได้กิโลเดียวนะอยู่ในเมืองลงรถไฟถึงเลยนะใช่ไหมอ๋อต้องอย่างนั้นสิเออเราจำชื่อผิดพลาดเนาะอ๋อโอเคโอเคงั้นก็ขอแก้นะฮะเรานึกว่าเป็นอีกที่หนึ่งที่เรายังไม่เคยไปแต่เราเคยไปมาแล้วถ้าเป็นพระนารายณ์วังนารายณ์อะนะครับอันเดียวกันเขาเรียกว่าวังนารายณ์นะฮะทุกคนก็เลยงงนิดหน่อยนะพระ นารายณ์ราชนิเวศนั่นเองเต็มๆโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราโพสต์คลิปนี้ก่อนเดินไปร้านลุงแปะก่อนทุกคน